อีก ดังอีก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลิศมาก
อ่ะแล้วล่ามสาวสุดสวยด้วย
ค่ะคุณล่ามแนะนำตัว
อ่ะแนะนำตัวหน่อยล่ามสาวสุดสวย
ชื่อชินาค่ะเป็นล่ามนะคะ
อ่าชินานะ วันนี้มาในรูปแบบของล่าม ปกติจะเห็นนางแต่งคอร์สนี่รุ่นน้องฉันที่มหาลัยเอ
อ่า I see โอเค
ออ่ะ ฝากด้วยฝากด้วยอ่ะนะฮะอันดับแรก Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand เมื่อเช้าเจอเรารอบหนึ่ง
ใช
เอามาดูบรรยากาศเมื่อเช้านะฮะอ่ะแนะนำตัวให้กับแฟนๆได้รู้จักกันหน่อยครับ
่ ใช่
どうも。
ครับ อ่ะแนะนำตัวได้เลยครับ
まずは自己紹介お願いします。
はい、皆さんこんにちは。日本から来ました。ズミです。よろしくお願いします。
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไอ้นู่นนู่นไอ้แก๊งวินเบเกอร์อยู่นู่นนะ ระฆังใช่ไหมพวกคุณมันเป็นระฆังใช่ไหมคุณจะเล่นกับเสือเหรอเออนะอ่ะคนนี้ก็ นะกระชุ่มกระชวยกันหน่อยอ่ะหล่อเนาะรู้ตัวจริงหล่อนะฮะอ่ะ
ใช่
รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาเป็น guest สุดพิเศษของเราในวันนี้
今回タイに来てあのコスプレイヤーゲストとしてタイのミスタイのファンの皆さんに会えてなあどんな感想ですか？
いや、自分はですね、あのタイのイベントに来るのがさっき聞いたらきゅうねんぶりって言ってたんですけども、前来た時に来ましたって言ってくれる方が結構いらっしゃってびっくりしました。はい。
ค่ะ ครั้งนี้ที่เขามาไทยนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาเคยมาแล้วเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้ว แล้วก็
โอ้โห
แล้วก็มีคนที่มาพบเขาในวันนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าเคยเจอเมื่อ เก้า ปีที่แล้วอะเยอะมากๆเลยค่ะ
โอ้ ไหนใครใครใครเคยมาเจอเขามาเก้าปีบ้างมีไหม ที่นั่งอยู่ตรงนี้มีไหม
เก้าปีที่แล้ว
อ๋อ
น่าจะอยู่ข้างนอกอ๋อแต่ก็มาอ่า
<laughs> ยังไม่ได้เข้ามาอ่า
นะฮะก็ยินดีมากๆเฮ้ยนั่นแก๊งพวกเธอนี่นะเสื้อเสือเพื่อนนะสองคนนะนะเออนั่นนะเอ
<laughs>
อ
อ่า
นะฮะ ทีนี้ ไม่ได้กลับมาเก้าปีกลับมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับบรรยากาศของประเทศไทย
ใช่
きゅうねんもいてなかったので、今回来てどんな感想ですか？
そうですね。なんか、え、どうだろう。難しい質問しますね。
คำถามยากจังเลยค่ะ
いや、でもどうだろう。前のイベントと比べるわけじゃないですけど、すごく盛り上がりが、なんだろう、増しているというか、こんなにたくさんの人が来ていることに感動しました。
เมื่อถ้าเทียบกับเมื่อ เก้า ปีที่แล้วรู้สึกว่างานมันคึกคักขึ้นมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบสนุกมากประทับใจมากค่ะ
ครับอ่ะหนูเอบ้างลูก
ได้เลยเอ็มขอขออนุญาตเข้าถึงคำถามคอสเพลย์กันบ้างดีกว่านะเพราะคุณสุมิเป็นคอสเพลเยอร์นะคะคุณสุมิเนี่ยเริ่มคอสเพลย์ได้ยังไงแล้วคอสเพลย์มานานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
อ่ะ อืม
の質問をするんですね。コスプレを始まったきっかけは何ですか？どれくらいコスプレを続けましたか？
えっと、自分はもともと絵を描く方、イラストを描く方をやってて、それで参加してたイベントでコスプレイヤーさんを見てやりたいなと思って始めた感じで、もうじゅうねん以上かな。
ค่ะเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะคะเขาเคยเป็นคนวาดภาพมาก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
เป็น artist มาก่อน
เคยแบบว่าไปร่วม event ของนักวาดแล้วก็พบว่าที่งานนะคะมีเอ่อคอสเพลเยอร์พอได้เจอคอสเพลเยอร์ก็รู้สึกอยากคอสเพลย์บ้างค่ะ
อ๋อก็จุดเริ่มต้นจากการเป็นนักวาดมาก่อนอ่าอ่ะวันนี้น่าจะน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับตัวละครนี้อ่ะแนะนำอีกครั้งหนึ่งวันนี้แต่งเป็นอะไรครับแล้วทำไมถึงเลือกที่จะแต่งเป็น
ใช่
character นี้
今日のコスプレしているキャラクターはあのどんな作品からですか？あのどうしてこのキャラクターを選びましたか？
あと今日しているコスプレはね、そこの皆さん、
นะ
ウィンドブレーカーですね。あそこに辺に仲間がたくさんいます。
ไหนขอเสียงชาวแก๊งหน่อยเสียงชาวแก๊งเออ
あの同じ学校の生徒もあそこにいるんですけど、 <laughs> あのえっと獅子頭連の十亀城を今日はやらせていただいております。
<laughs>
ก็จากเรื่องวินเบเกอร์นะคะอย่างที่เห็นว่าตรงนั้นก็จะมีชาวแก๊งอยู่ด้วยนะคะ
อ่า ใช่
<laughs> ค่ะก็คือคอสเป็นโทกาเมโจนะคะจากโรงจากโรงเรียนชิชิโทค่ะ
อ่าใช่ก็คือในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นสองโรงเรียน
อืม
ช่างกล <laughs> เหมือนปทุมวันบ้านเราอ่ะ
ช่างกลญี่ปุ่น
เออแต่ว่าเขาจะแบ่งเขตกันดูแลอีนี่แก๊งพระเอกนี่หัวสองสีเขาโรงเรียนเขาสีเขียวอันนี้เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝั่งใต้ปะฝั่งเหนือฝั่งใต้ประมาณเนี้ยอันนี้เขาก็เป็นเสือเออ
อ่า
อันนี้เขาเป็นเหมือนแบบรองใช่ปะเป็นรองหัวหน้าแก๊งสักอย่างอ่าแต่ก็อุ้ยในเรื่องหล่อมากตัวจริงหล่อคนนี้เหมือนมาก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 เหมือนจริง
か
ประทับใจ
โอ้นะอ่ะน้องเอมตอบกันลูกไป
ได้ค่ะแล้วตั้งแต่ที่คอสเพลย์มาเนี่ยมีรู้สึกว่ามีตัวละครตัวไหนที่รู้สึกชอบที่สุดหรือว่าประทับใจมากที่สุดเลย
印象に残ってるキャラクターはそうあー一番ですよね。一番はやっぱりゲトウスグルですかね。 <laughs> ゲトウですね。
ค่ะ ก็อันดับหนึ่งในใจเขาที่เขาเอ่อเรียกว่าอะไรดีประทับใจที่สุดก็คือเป็นเกโทซากุซึงุรุค่ะ
นี่นี่อยู่หลังจออยู่หลังจอจูจูสึจูจูสึอ่าเหมือนไหมหล่อไหมคะ
หล่อมาก
แหมเสียงดังเชียวนะ
こういうことできるんや。
ถามว่าหล่อไหมหล่อค่ะเออทำงานดีมากลูกเด็กๆที่นี่
ชอบชอบ energy นี้
นะอ่ะทีนี้มาดูสิ่งสำคัญกันบ้างในมุมมองของคุณซูมิคิดว่าสิ่งสำคัญในการเป็นนักคอสเพลย์ที่ดีมันคืออะไรครับ
あのいいコスプレをするために自分にとって大切なと思うことは何ですか？
いいですね。
いい
いいコスプレをするために、そうですね、自分もコスプレ続けて長いんですけど、なんでこんなに続けられてるのかなっていうと、やっぱ楽しむことかな。好きな、好きな作品のめっちゃ好きなキャラクターをやってやってるのを楽しむのが一番大事かなとは思います。
ค่ะที่เขาคอสเพลย์มานานขนาดนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเพราะความสนุกค่ะ ก็
อืม
การที่ได้ชอบได้คอสตัวละครที่ชอบก็คือเป็นความสนุกค่ะ
อืมก็คือชอบ character ไหน
ใช
ช่อบตัวละครแบบใดก็ทำตัวนั้นแหละที่มันมันคือทำจากสิ่งที่เรารักมากที่สุดก่อนนะมันก็คือ
ใช่ ลอง
passion วันนี้แบบแขกรับเชิญเราเต็มเปี่ยมไปด้วย passion จริงๆอ่ะไปน้องเอบ้างลูก
ใช่ ได้ค่ะทีนี้อยากให้คุณซูมิเนี่ยแบบลองลองคิดเล่นๆเพราะว่าเราแต่งคอสเพลย์ก็คือจะแต่งตามตัวละครอนิเมะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณซูมิเนี่ยจะต้องเป็นแบบแต่งเป็น
อ่าใช่
original character ของตัวเองจะออกแบบ
อ่า
original character ของตัวเองเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน
เป็นยังไง อ่า
オリジナルキャラクターか、いろいろありますよね。もしでも自分がやるんだったら、あのムキムキのケモ耳キャラが <laughs> やりたいかな。
อืมเขาบอกว่าถ้าเป็น character original นะคะตัวเขาอยากจะแต่งคอสเป็นตัวแบบเอ่อตัวละคร fur fur แบบเป็น furry เป็นตัวละครขนมีหูแมวหางแมวแบบล่ำๆค่ะ
ชาว fur แบบแม่น่ารักมากเลยอะคาวาอิเดสเป็นคุณสุมิแล้วก็มีหูอย่างงี้เหรอเออมีแบบ
ชอบ ใช่มีหู มีมีมี
กระต่ายมีห่างอยู่น่ารักเออบอกอยู่นะอยากอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมเอ้
มีตายมีตาย
ย รอดูรอดูทีนี้
頑張る。
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นคุณซูมิเนี่ยได้แต่งคอสเพลย์จากเกมมหากาพย์นะฮะเกนชินอิมแพคมีตัวละครไหนในเกมที่แบบคุณซูมิชื่นชอบเป็นพิเศษและแบบอยากแต่งหรือว่าแบบเคยได้แต่งมาแล้วบ้าง
はい、原神の中ですと一番好きなのはリオセスリーなんですけども、あの一番の推しはスターレイルのサンボちゃんですね。はい。
ค่ะถ้าเป็นจากเกนชินนะคะก็จะเป็นตัวละครชื่อริโอเซซึริค่ะ
ใครนะ คนไหนนะ
อ๋อที่โป้งคือหา
ขอนึกก่อน
search กันอยู่
ริโอเซซึริ
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
呼び方違うのか。
ใครมีรูปส่งรูปให้ดูด้วยนะคะและทีนี้มีตัวไหนที่รู้
อ๋อแต่ว่าที่เมื่อกี้เขาพูดคือถ้าถ้าสมมติว่านอกจากเกนชินแล้วก็เขาชอบตัวละครอีกตัวหนึ่งในเรื่องฮงไกสตาเรล
ตาเรียว
อ่า
ค่ะ อันนั้นก็คือซัมโปค่ะ
ซัมอ๋อ
ซัมโบ มีคนขอด้วย
อยากโดนช็อตใช่ไหมล่ะ อยากโดนมีดบีบบินที่ตัวใช่ไหมล่ะฉันรู้อ่ะทีนี้มีมีตัวไหนบ้างไหมครับในในเกนชินหรืออะไรเงี้ยที่แบบยังไม่เคยแต่งเลยอ่ะแต่แต่อยากแต่งมีไหม
原神の中で新しくコスプレをしたい。やったことないキャラで。いや、もう自分の中では翔くんをやりたいんですけど、ちょっと違いすぎて自分と翔くんって少年のキャラクターなんですけど、できないですね。
รู้
เขาบอกว่าเขาชอบโชคุงค่ะ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามัน character มันค่อนข้างจะต่างจากเขามากเกินไปหน่อยก็เลย
อ่า
อาจจะไม่น่าทำได้
โอ้ยทำได้เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูอยากดูอ่ะน้องเอมบ้างลูกไป
<laughs> อยากทำ ได้เลยค่ะอ่าเรียกว่าเป็นคอสเพลเยอร์เนาะคุณซูมิเป็นคอสเพลเยอร์อย่างมานะพอสมควรเลยอยากจะให้คุณซูมิเนี่ยลองแนะนำมุมมองนะคะใหม่ๆเกี่ยวกับการคอสเพลย์เนี่ยให้กับคอสเพลเยอร์หน้าใหม่ที่อาจที่จะมางานนี้อาจจะมากับคอสเพลย์ครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นหน้าใหม่
อ่า ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงอย่างนี้
ใช่ไม่รู้ต้องเริ่มต้นยังไงอยากให้คุณซูมิลองแนะนำหน่อยค่ะ
コスプレを始めたばかりの方々に何かアドバイスやおすすめなこととかありますか？
コスプレを始めたばっかりの人。そうですね。まあ、自分はコスプレ楽しんでもらいたいので、こういうね、イベントで友達をたくさん作ってもらいたいなと思います。
ถ้าสำหรับคนที่มาคอสเพลย์ใหม่ๆนะคะ ก็อยากจะให้ลองเข้ามาร่วมงาน แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆ แล้วก็มีความสุขสนุกกับเพื่อนๆค่ะ
อืมน่ารักจังเลยก็คืออยากให้มาเจอ community
สนุก ใช
อ่านะค่รับแบบบางคนเนาะเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารักแหละแต่เราก็อยากเจอสังคมเนาะแบบ
ใช่
อยากออกมาเจอเพื่อนเจอฝูงอ่ะนะคะก็ออกมาเจอผู้คนกันดีกว่าออกมาเจอคนที่ทำในแบบเดียวกันแล้วก็รักในแบบเดียวกันนะครับอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายฝากสุดหล่อฝากผลงานหน่อยนะครับมีช่องทาง
ใช่ ช่องทางอ่า
Facebook Twitter Everything หรือว่าบูธอะไรอยู่ตรงไหนวันนี้ฝากไว้เต็มที่เลยครับ
ใช่ค่ะฝากได้เลย
なんか今日あのブーツとかあの何がありましたらちょっと一言にみんなに言ってください。あの、あの写真撮るとか。
ああ、はい。えっと、今日はですね、イベントの、どこだ、あの辺あの辺に、あっち
อ่า ตรงไหน
あっちあそこじゃない？
ฝั่งนู่นอ่าตรง
ตรงนู่น
あそこで、はい、ブースをやっておりまして。
ปูนนั่นนั่น เขียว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 นะ
ป้ายเขียวเขียวบอก
ป้ายเขียวเขียวอ่า
โอเค
ก็คือบูธของคุณสมีนะคะ
で、
จะอยู่ตรงถ้าถ้าตรงนี้ก็จะเป็นมุม
นี่ใช่
มุมซ้ายมุมซ้ายด้านด้านบนสุด
มองตรงไปเจอเลยแบนเนอร์สีเขียวเขียวแนวตั้งหันข้างหล่อๆนะอ่า
はい。で、あそこで、なんかいろいろ売ってるのと、あと、チェキ取れるので、ぜひ、
ครับ
ぜひ、取りに来て。
ค่ะตรงนั้นนะคะก็จะมีเอ่อมีสินค้าหลากหลายให้เข้าไปเลือกสรรนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็เชิญถ่ายเชกิด้วยกันได้ค่ะ
อ่าฮะ อ่ามีเชกิด้วย
อ๋อ
ね、もうさっきからね、面白いポーズをいろいろ希望されてやっておりますので、なんか撮りたいなっていうのあったらリクエストしてください。
ก็คือ
เออเขาบอกว่าถ้าถ่ายเชกิก็คือมีท่าแบบท่าแปลกๆ มีคน request ท่าแบบสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายเลยยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ
อ๋อแบบ
นี่ยังน้อยไปเอ็มว่า
นี่ก็เลย
<laughs> ต้องมีมากกว่านี้
ที่แล้วแล้วในส่วนของแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้มีให้ติดตามไหมครับ
อ่ะ ちょっとあのエスエヌエスとかちょっと紹介してください。
エスエヌエス、はい、あの日本人は大好き X を中心にやっておりまして、あとはインスタグラムと TikTok と全然更新してない Facebook
ค่ะ
かな、あと全然更新してない Weibo いろいろあるので、あのズミって検索してください。
ตอนนี้ที่เขาเล่นเป็นหลักนะคะ ก็จะเล่น X เป็นหลักนะคะนอกจากนั้นก็เป็น
อ่า X
Instagram แล้วก็ TikTok
Instagram
มี TikTok ด้วย
ค่ะ แล้วก็มี Facebook ที่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ แต่ก็ก็เข้าไปเช็คได้ แล้วก็มีเว่ยป๋อค่ะ
อ่
อ่า
ที่
า
ไม่ค่อยได้อัปเดตเหมือนกัน แต่ว่าก็เข้าไปเช็คได้
หลักๆก็ไปเจอกันที่
ค่ะ
X
X ใช่
อาไปพูดคุยเมาท์มอยอะไรก็ว่ากันไป
่ ใช่แล้ว
นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณอีกหนึ่ง guest ของเรามากๆวันนี้น่ารักมากแล้วก็ nice มากๆเลยขอเสียงปรบมือให้คุณ
ใช่
Zumi ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับล่ามสาวสวยของเราด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันได้ที่บูธเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ ใช่แล้ว
นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาริกาโตโกไซมัส
ありがとうございました。
อ่ะชาวโรงเรียนไปรับด้วยนะคะ ไอ้แก๊งเสื้อเหลืองเนี่ยเออ
<laughs> ไปหาด้วยเด้อเออ
งานเราห้ามต่อยตีนะคะ
ห้ามตีกันนะคะ
ห้ามตีกันนะคะถ้าอยากทำความดีทาสีด้านนอกค่ะ
<laughs>
เชิญค่ะเก็บขยะนะคะช่วยป้าแพ็คของนะคะทุกคน
อ่า เดี๋ยวไปเจอคุณ Zumi ที่บูธนะคะ
ได้
ใครที่ยังไม่ได้ไปหานะคะ
นะคะ
ไปหาเนาะ
ได้ครับโอเคขอบคุณค่ะเรียกกันต่อเลยมาสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ
ありがとうございました。
ครับ บ๊ายบายขอบคุณ
บ๊าย
バイバイ。
ครับ
バイバイ。
บาย
また後でね。
nice มากเนาะน่ารัก
น่ารักเนอะมี energy
เขามา